ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี จี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถไถคูโบต้ารุ่นนิยมนะครับ ที่เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรนิยมนำมาใช้นะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ท่านใดที่สนใจ สวัสดีครับ วันนี้นัดก็อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์สาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นัดมีรถนะครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับมารีวิวนะครับทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวนี้ที่แนะนำเลยนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับรถรุ่นนี้เป็นรถนะครับยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งของคูโบต้าก็ว่าได้นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เหมาะสำหรับงานลงไร่ไถนานะครับ ปั่นนาหรือว่าไปทำสวนไร่อ้อยต่างๆนะครับไปตัดหญ้าโซนภาคใต้ก็ได้นะครับเป็นรถไถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งเป็นรถพิมพ์นิยมนะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับก็จะมีชุดใบดันดินนะครับของตาช้างแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับตัวนี้จะเป็นผานพวนหกใบนะครับหกใบนะครับแต่ไม่มีเสียมนะครับราคาค่าตัวนะครับของคันนี้นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเอ้ยปีห้าห้านะครับราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับยางตัวนี้นะครับโดยรวมก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังนะครับก็สภาพยางสภาพนี้นะครับหรือว่าใครต้องการอยากเปลี่ยนยางสี่เส้น up size ยางนะครับเป็นยางใหม่ก็โทรมาคุยราคากันหรือว่าอยากได้ผานพวนใหม่ก็โทรมาคุยราคากันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ direct นะครับสองเพลานะครับ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power เกียร์นะครับจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle ตัวนี้นะครับรถได้เช็คระบบพร้อมใช้นะครับโดยการเก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับสติกเกอร์นะครับเอกลักษณ์ของร้านเราคือเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะมีลายเอกลักษณ์ที่อยู่ตรงคานหน้านะครับจะมีคำว่าณัฐแทรกเตอร์อยู่แล้วก็ตรงบังโคลนชุดท้ายนะครับเราจะติดนะครับ เป็นณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับต่างๆตรงนี้นะครับเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับท่อนคลัตช์เปลี่ยนใหม่ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยชุดท้ายนะครับแขนหลังนะครับทุกจุดต้องปรับตั้งได้นะครับเพลาท้าย พี ที โอ นะครับน้อยขอดูเพลาท้ายหน่อยเร็ว ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับนัดจัดเต็มใส่ให้ครบไม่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 ดึงปอกออกให้พี่หน่อย นะครับ ลังเครื่องมือนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวใส่ให้ครบนะครับอ่า ออกไหม แหนมไม่เป็นไรนะครับก็แสดงว่ารถไม่ได้ใช้งานในด้านปั่น พี ที โอ มานะครับตัวนี้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับวันนี้เดี๋ยวนัดให้ช่างน้อยนะครับเป็นคนทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ อ่ะไปมีดเร็วนะครับพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัยเบานะครับ ระบบต่างๆถือว่าพร้อมใช้งานนะครับทำงานได้ปกติทุกระบบนะครับระบบไฟไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ระบบแต่นะครับอ่าต่างๆนะครับ หางนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับไม่ย้อนนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ช่างน้อยก็จะทดสอบนะครับฝากสอง high นะครับกับ สี่นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ เครื่องท้ายถือว่าเงียบนะครับ ไถไปครับ ไถไปแล้วเราก็ดันกลับนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรถไถคูโบต้ารุ่นนิยมนะครับที่เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรนิยมนำมาใช้นะครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาชมระบบรถจริงได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับราคาเบาๆครับย่อมเยาย่อมเยานะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับอ่ะชมระบบเกียร์ระบบคลัตช์นะครับ เกียร์หนึ่งครับ four wheel ทำงานนะครับปกตินะครับ เกียร์สองครับคลัตช์ดีนะครับ เกียร์สามครับเกียร์ไม่หลุดไม่ดอนครับเกียร์สี่นะครับทำงานได้ปกติทุกระบบนะครับการชนตอนะครับอันนี้เราใช้เกียร์สี่อ่าใช้เกียร์ low นะครับเป็นเกียร์กระต่ายนะครับในการใช้รอบนะครับบินนะครับใช้รอบฉุด นะครับต่างๆก็เหมือนเดิมครับหลังจากเรา ทดสอบระบบนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอ นำดินออกกระแทกกระแทก อ่าโอเค ก็รถเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ หลังจากเราทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะให้ลูกค้านะครับดูระบบ ชุดปั่นท้าย พี ที โอ นะครับระบบน้ำระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ก็วันนี้มีฝนตกปล่อยๆนะครับพายุยังเข้าอยู่ อ่ะปั่นท้ายเลยครับ ท้ายปั่นปกตินะครับเพลาท้ายทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งาน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับความร้อนขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกช่างน้อยนะครับโยกลูกปืนล้อนะครับ ลูกหมากถ้าลูกค้าเห็นก็คือเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับล้อแน่นๆนะครับเช็คให้เรียบร้อย อ่ะ แน่นๆครับระบบนะครับต่างๆนะครับ มั่นใจได้เลยครับรถออกไปจากณัฐแทรกเตอร์ทุกคันนะครับเราการันตีคุณภาพและเราประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนหลังจากการขายนะครับมีที่นี่นะครับกล้ารับประกันคุณภาพและผลงานของตัวเองนะครับทีนี้มาดูระบบน้ำนะครับ ครับ เราลองนะครับ เราทดสอบนะครับ จนถึง ห้า นาทีนะครับ ประมาณ สาม นาทีเนี่ย ระบบน้ำก็เริ่มเปิดแล้วครับ วาล์วน้ำก็เริ่มเปิดนะครับ ร้อน นะครับ เครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ โซลีนอยด์ตัวนี้นะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะครับ สองเพลานะครับ โฟวินขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เราจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดปุ่มตามให้กับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านเรามี สอง สาขานะครับ มีแทรกเตอร์นัทอีกสาขาหนึ่งนะครับ ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยังไงใกล้สาขาไหนนะ ก็ไปสาขานั้นนะครับ ขอบคุณครับ